ทุกคนรู้ไหมว่าดิฉันพกใครติดตัวอยู่ ในหลวงรอเก้าแล้วก็พ่อขุนรามคำแหง อืม แล้วก็หลวงพ่อวัดอัมพวัน ที่วันนั้นบอกว่าจะตาย <laughs> ที่บอกท้าวเวสสุวรรณจะมา พอดีพอดี คนข้างบ้านตายแทนไปละ ตอนแรกว่าท้าวเวสสุวรรณบอกว่าอายุ ตอนนี้อายุหกสิบสองแล้วใช่ไหมหกสิบสองค่อยมาเอา แต่ตอนนี้ คนข้างบ้านเขาตายไปละ เราก็ต้องอยู่ต่อต้องคนซอยด้วยกันด้วยนะท้าวเวสสุวรรณบอกต้องคนซอยบ้านบ้านเราด้วย ถึงเราถึงจะไม่เป็นอะไร คนที่ตายก็อยู่ซอยเดียวกับดิฉันเลยค่ะ <laughs> เขาเก็บไปแล้วค่ะ ตอนนี้ดิฉันก็ต้องอยู่ถึงหกสิบแปดนะคะ ระหว่างอยู่ถึงหกสิบแปดเนี่ยต้องดูให้ดี เราจะต้องเป็นคนดีทำดีที่สุดค่ะ นี่ค่ะที่ดิฉันพกติดตัวอยู่นี่นะคะ คือในหลวงรัชเก้าแล้วก็พ่อขุนรามคำแหงนะคะ